วันนี้นะคะ แม่ปุ้มกับน้องโบนัสนะคะ เราอยู่ที่ Gateway บางซื่อนั่นเองนะคะ พามาเล่นสนามเด็กเล่นนะ ที่ Gateway บางซื่อดีมากเลยนะ นอกจากมีฮาร์เบอร์แลนด์นะ
ได้ค่ะ
ยังมีสนามเด็กเล่นแบบนี้ด้วยนะ เป็น open air แบบนี้นะ
นี่นี่ต้องมีทายนะคะ
ใช่ มีทรายให้เด็กๆได้เล่นด้วยนะ
นี่นี่ทายชายลุ่มเลยอะ
น้องโบนัสชอบมากเลย ทรายละเอียดมาก
นี่นี่ก็ต้องใช้ชายลุ่มนะ
อ๋อทำอะไรอยู่โบนัสทำอะไรอยู่อะ
ชายชายดู
โอ้โบนัสตักทราย
ดูดูดูที่
โอ้ดูสิดูสิโอ้โหโอ้โหเอาโกยใหญ่โกยใหญ่เอาโกยเต็มยังเต็มยังเต็มยัง
ยัง
เอายังยังเหรอยังเหรอใกล้ยังใกล้ยังสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าโอ้มีเด็ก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 โกยใส่เกียร์เดินหน้าเต็มที่อ้าวใส่เจนะสิบเก้าแปดเจ็ดหกเอ้าหอคอยหล่นคว่ำนี้คว่ำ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 
ไอ้ไม่ได้
มาแม่ช่วย
ไอ้ไม่
โอ้มาเนี่ยนะหนึ่งสองสามแม่คว่ำนะ
ไม่เอาละเพิ่งเข้า
อ่าโอเคอย่าเพิ่งคว่ำน้องมาแล้วบอกยังไม่เต็มอ่ะมามามาใส่ให้เต็มก่อนเลยค่ะ
แค่พอแล้ว
โอเคนี่นี่นี่นะเกือบเต็มนะเกือบเต็มนะเอามาพร้อมยัง
พอแล้วไอ้ไม่เข้า
บู มันไม่อยู่แน่นอนเพราะว่ามันไม่มีน้ำดูสิดูสิโอ้เราได้ภูเขาก้อนเล็กๆแต่ถ้าเราใส่น้ำแล้วใส่บล็อกแล้ววางนะมันจะอยู่แน่นอนแต่อันนี้เราไม่มีน้ำนะนี่นะมันใหญ่นะแล้วก็มันกว้างมากๆเลยเด็กๆวู้เรานะคะสามารถมาวิ่งเล่นได้เลยนะมีสนามให้ด้วยนะตรงนี้นะที่สำคัญนะที่นี่เล่นฟรีเด็กๆเข้ามาเล่นได้เลยนะคะไม่เสียเงินนะเด็กๆจะได้สนุกสนานเนาะเดี๋ยวน้องโบนัสสิดูสิยังเล่นสายไม่เลิกเลยโว้
ฝนตก
ฝนตกน้องโบนัสบอกทำฝนตกค่ะอ่ะฝนตกโอ้ฝนตกฝนตกน้องโบนัสฝนตกโอ้ฝนทรายนี่มันเป็นพายุทะเลทรายหรือเปล่าเนี่ยแล้วเดี๋ยวพอเราเล่นเสร็จนะคะน้องๆเราก็จะไปล้างไม้ล้างมือกันนะที่นี่มีที่ล้างมือให้ด้วยนะคะ
ฝนตก เอาเนี้ยอะไร
มันดีตรงนี้แหละ
อันนี้อะไร
อันนี้เหรอที่ตากเลยนู่นเห็นไหมอยู่มุมมุมนู่นที่ล้าง นี่นะคะ น้องๆนะคะ มาเล่นกันได้นะคะ Gateway บางซื่อค่ะ
เปิดเปิดค่ะ
เปิดเลยเนาะ
ได้ค่ะ
ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้แม่ปุ้มกับน้องโบนัสจะขอตัวไปเล่นก่อนนะ
เล่น
ฮะ
สไลเดอร์กันเหรอคะ
โอ้จะไปเล่นสไลเดอร์ต่อใช่ไหมคะ ได้ค่ะ ถ้ายังไงอย่าลืมกด
กด ติดตามช่อง bonus talk ด้วยนะคะช่องการ์ตูนค่ะและลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งชับตะคาช่อง bonus talk ด้วยนะคะช่องการ์ตูนค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บาย
ไป ไป วิ่งนะวิ่งนำไปเลย
กับเพื่อน
โอเคค่ะ อีกหนึ่งรอบเลยนะ อีกหนึ่งรอบนะ
เราห้าสี่
โอ้ห้านาทีเลยเหรอ
ห้าสี่ให้ไปปีนตรงนั้น
โอเค ไอ้แม่ปีนตรงนี้เหรอ โอเค
หนึ่งสองสามสี่ไป
โอ้ฉันปีนไม่ได้ อ้าวโห ไม่ช่วยแม่เลยเหรอเงียว มาช่วยแม่หน่อย Help me please โอ้ ขอบคุณค่ะ ไป ข้ามสะพานกัน โอ้ไปแล้วข้ามสะพานนู้นนะแม่ข้ามสะพานนี้โอเค โอ้ นี่นี่นี่ อันนี้มันกิ้งได้นะ
สอนก่อนมานี่ก่อน
นี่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 โอ้โห
แต่มันก็เลยอ่ะ
อ่าค่อยๆลงให้ให้น้องลงก่อนลูก ค่ะให้น้องลงก่อนนะ เดี๋ยวให้น้องลงไปจนก่อนนะ จะได้ไม่ชนกันอ่าแล้วลงได้ค่ะ ลงเลย เดี๋ยวแม่ลงตาม โอเค อ่า อ่าน้องลงค่ะ เดี๋ยวเจ็บ
เฮ้ วันนั้นอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยววันนั้นจะไปค่ำ ไม่ให้มองไม่เห็นนะคะเพื่อนๆไม่ไม่ไม่ให้มองไม่เห็น
เอ๋ เรือ